สวัสดีครับ ProMed ซอฟต์แวร์โปรแกรมบริหารงานคลินิก ระบบสารสนเทศบริหารจัดการงานคลินิกครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีทำส่วนลดให้กับลูกค้าประจำครับผม ว่าทำอย่างไรครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เข้ามาที่ การจัดการข้อมูลระบบครับผม หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ ประเภทคนไข้ครับ เนี่ยครับผม ก็จะมีลูกค้าทั่วไป ประกันสังคม ราชการ ลูกค้าประจำ 10% ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราจะเพิ่มลูกค้าประจำที่มีส่วนลด 20% กับ 30% นะครับ ว่าทำอย่างไรครับ ลูกค้าประจำที่มีส่วนลด 20% แล้วก็พิมพ์ลงไปเลยครับผม ลูกค้าประจำที่มีส่วนลด 20% ตรงนี้ใส่ 0.20 นะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลครับ ก็จะได้เป็นลูกค้าประจำส่วนลด 20% แล้วเราจะใส่เพิ่มในส่วนของลูกค้าที่มีส่วนลด 30% ก็พิมพ์เหมือนกันเลยครับผมตอนนี้ก็ใส่เป็น 0.30 นะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลครับผม เดี๋ยวนี้เราไปตรวจเช็คครับ หลังจากที่เราได้แล้ว Home มีคนไข้เข้ามาครับ เป็นลูกค้าประจำเนาะ ทดสอบคนนี้เป็นคนไข้ประจำ ตอนนี้ประเภทของคนไข้ก็คือเป็นประเภทของประกันสังคม เราจะเปลี่ยนให้เป็นลูกค้าประจำที่มีส่วนลด 30% เราจะทำยังไงใช่ไหมครับ เราก็มาที่แก้ไขครับผม ประเภทของคนไข้ครับ นี่ครับผม ใส่เป็นลูกค้าประจำที่มีส่วนลด 30% แล้วก็แก้ไขครับ แค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ครับผม แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ หลังจากนั้น ถ้าเกิดมี การใช้จ่าย มีการจ่ายค่ายา ตรงนี้ก็จะถูก หักเป็นส่วนลด 30% อัตโนมัตินะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีอะไรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้นะครับ ProMed ซอฟต์แวร์ยินดีให้บริการครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ